ไม่รู้จะเห็นไหมนะครับ นี่เป็นฉาก ธรรมชาตินะครับ เมื่อกี้ผมนั่งตกปลาอยู่แล้วผมก็เห็นว่าปลาอะไรนะครับ ขึ้นมาบนโคกนะครับ สุดท้ายเป็นผลงานเขาเลยครับนี่ครับ ไม่รู้งู
หนึ่งบองครับ
อะไรนะครับนี่เห็นไหมครับปลากระดิกนะครับ งูร้อยบนมันกินน้อยปลาตัวเท่านี้มึงก็เลยนี่ที่ขากรรไกรงูนะครับกำลังจะขยายนะครับ แสงอาจจะน้อยหน่อยนะครับกลัวว่าเพิ่มแสงแล้วเขาจะตกใจนะครับเดี๋ยวลองเพิ่มแสงดู เพิ่มไม่ได้นะครับเพิ่มไม่ได้ นะครับน่าจะชัดขึ้นนะครับ ไม่รู้งูอะไรนะครับ
ในหัว
เดี๋ยว FC คนไหนรู้ก็บอกมาด้วยนะครับกำลังกลืนลูกปลานิลนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแต่ตัวปลานะครับไม่เห็นนี่นะครับ
โหลวัวเนาะอุ้ย
กำลังคาบนะครับเนี่ยเขาคงตกใจแสงนะครับนี่ คงยังไม่ปล่อยเลยนะครับกำลังกลืนนะครับ
ไหนตัวมันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ในโครง
หืม
อยู่ตารางนู่นว่างอยู่นู่นว่างอยู่ตารางนู่นเย้ยบนมันจะตัวเอียดอยู่นู่น เห็นแล้วมานู่นนู่น นู่นว่างอยู่นู่น
งูอะไรงูเหลือมมา
ไม่ใช่
หนูงูเหลือม
ไม่ใช่งูเหลือม
มีหัวมาดีอัน
วัวหลายที่งูเหลือมจ้ะงูน้ำนี่นะพุ่งไล่แบบนี้ ไม่รู้นะผม
ให้มันจับในน้ำเลยเดี๋ยว
มันเอามาบนโก
จับเก่งเนาะจับเกลือ
นี่ครับกำลังกลืนอยู่ครับ เราก็ได้เห็นวิถีชีวิตนะครับ วิถีชีวิตอะไรก็เรียกว่า ไม่ใช่นะ เราได้เห็น
วัฏจักรเลย
วัฏจักรชีวิตนะครับวิถีชีวิตผม นะครับครูภาษาไทยหัวเราะเลยนะครับ
วิถีชีวิตก็งูได้
วิถีชีวิตของงูไม่ใช่วิถีชีวิตนะครับ วัฏจักรของสิ่งมีชีวิตนะครับนี่ ห่วงโซ่อาหารนะครับครูวิทยาศาสตร์ต้องพูดแบบนี้ ให้เราเป็นครูเกษตรครับไม่รู้งูอะไรนะครับแต่ปลานิลแน่นอนนะครับ FC ท่านไหนรู้ก็บอกมาด้วยนะครับนี่กำลังกลืนผมลุ้นว่าเขาจะกลืนได้ไหมนะครับตอนนี้ส่วนหัวเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปแล้วนี่ใกล้มากเลยนะครับนี่อยู่ผมนั่งกลางขาตกตรงนี้นะครับตกปลาเล่นๆนะครับใกล้ค่ำ เมื่อกี้ผมเห็นเฉพาะตัวปลานะครับว่าปลามันกระโดดขึ้นมาอยู่บนโคกได้ยังไงนะครับตกลงเขาจับมาแล้วนะครับ แสดงว่าเขาอยู่ตรงนี้ก่อนผมนานนะครับก็ไม่ได้เห็นกันนะครับเขาหาปลาผมก็หาปลาแล้วครับนี่เป็นสระที่โรงเรียนนะครับ กำลังจะกลืนนะครับกำลังจะขยายตอนนี้ขยายกล้ามนะครับ
ตัวอยู่ มานัวหาง
เยอะบน
เออนั่นอย่าดูงูอย่าดูงู
นี่ครับ ปลานั้นน่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่ช่วยนะครับขอใช้สิทธิ์ในการไม่ช่วยนะครับ เพิ่งมียมไปยิบปลาอีกเดียวไปว่า กินปลานี่โดนขึ้นมาหรือมันร้าวะ
เดี๋ยวไว้นะจริงนะ
ไม่มันคบไม่ได้
มันก็เปลือกมันจับงู
ปลามันขาหมูอยู่
ไม่สนใจได้เลยตอนนี้
มัน
กินมัน
นี่ครับถ่ายไปให้ FC ดูนะครับภาพดูยากนะครับ โฟกัสไม่ค่อยดีโอเคโฟกัสแล้วนะครับ ตัวไม่เล็กนะครับ นี่ลุ้นว่าจะกลืนได้ไหมครับ เอาซะไซส์ใหญ่เลยนะครับ ลูกปลานิลนะครับลูกปลานิล วิถีชีวิตไอ้บอล <laughs> น่ากลืนไม่ได้เนี่ยเหลียวเต้ากูนถ้ากลืนตึงมาดูไปน้อยนอนเองตัวเดียวเนาะ
กินหัวได้ไหมนะ
โอ้เดี๋ยวว่า
งูเหลืองงูเหลือง
3 นาทีเดียว
ได้ว่าไม่ได้ตา
แบตเตอรี่ก็ต่ำ ตัดก่อนนะครับเดี๋ยวให้ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับว่าตอนกลืนแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เห็นตอนการกลืนก่อน3 นาทีไปแบตอ่อนแบตอ่อนนะครับ